วันนี้ก็สนุกมากครับได้โชว์ต่อหน้าคนรอบข้างเยอะมากเลย แล้วก็ Christmas tree ก็แบบยาวมากสามห้าเมตร แล้วก็ปิกาจูก็ใหญ่มากแล้วก็แม้พอเห็นปิกาจูแล้วนึกถึงตอนเด็กแล้วก็แบบรู้สึกอยากกลับไปเป็นเด็ก แต่ก็ตอนนี้แก่แล้วครับ
รีบรีบ
อยากอยากกลับไปเป็นเด็กเล็กอะครับก็เห็นแล้วรู้สึกว่า
ย้อนวันวานย้อนวันวาน
ใช่ใช่ก็เห็นแล้วคิดถึงครับสมัยเด็ก
ได้มีโอกาสเดินชมงานอะไรอย่างนี้บ้างเนี่ยเขาเขามีอะไรเยอะแยะมากกว่าแค่ตรงนี้ที่เราเห็นกันด้วย ได้มีโอกาสดูงานบ้างไหมคะ
ใครแอบไปเดินมาบ้าง
ใครแอบพี่นิกพี่นิกกันนิกแอบไปเดินมา
ไล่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 มา
จริงก็คือยังไม่เรียกว่าแอบไปเดินแล้วกันครับ เห็นว่าเห็นแวบๆคือตอนตอนนั่งรถมาที่เนี่ยมันก็จะเห็นมาบ้าง แล้วก็เห็นหลักๆเลยก็ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่แต่ภายในงานเนี่ยครับ ก็อย่างอย่างที่บอกว่ามีตรงนู้นมีตรงนี้แล้วก็แบบอีกนิดหน่อยจริงมันก็เห็นหมดเลย
อืมมาวันนี้ก็คือมาแบบว่ามาเอาเสียงเพลงมามอบให้กับแฟนๆด้วยแล้วก็แฟนๆก็มากันเยอะด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึก
ดีใจ
ดีใจรู้สึกรู้สึกหล่อด้วยฮะ
เฮ้ย
นี่แบบมามาแบบทั้ง สิบสอง คนเลยแล้วเราอุ้ยพี่พี่ใจเย็นดิแล้วเราแล้วเราก็บอกว่ารู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้อากาศดีด้วยแล้ว
feel มา feel
มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รวมๆก็หล่อ
สั้นๆเลย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เจอแฟนๆแบบเยอะขนาดนี้นานแล้วครับปกติเราแยกๆกันไปตามงานแบบนานๆทีจะมารวมกัน สิบสอง ทีแบบออกงานใหญ่ๆครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับรู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบพร้อม support เราครับ
ครับ
กำลังใจมาเต็มไหมคะวันนี้
เต็ม max ไหมครับวันนี้
เต็มตลอดเลย
เต็มร้อยผมให้ล้านเลยครับ
มีทั้งแฟนคลับแล้วก็มีปิกาจูเยอะมากครับวันนี้ก็แบบมีเป็นกำลังใจเห็นปิกาจูด้วย
ไฟฟ้ามันแบบ
ไฟฟ้าช็อต
ฝากฝากชวนแฟนๆมาเที่ยวงานนี้ก่อนนะฝากชวนแฟนๆมาเที่ยวงานนี้กัน
อะไรนะครับ
ฝากชวนแฟนๆมาเที่ยวงานนี้กัน
ครับผมก็มาได้นะครับผมเอ่อที่ centralwOrld นะครับผมก็มีปิกาจูแล้วก็มีต้นคริสต์มาสนะครับที่บอกว่าใหญ่สุดใน Southeast Asia สามสิบห้า เมตรนะครับก็ใครชื่นชอบต้นคริสต์มาสหรือชื่นชอบปิกาจูก็มาเดินดูได้ไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนมีทั้งโซนอาหารหรือว่าโซนอื่นอีกมากมายก็มาได้นะครับผมได้ตั้งแต่วันที่วันนี้เลยครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมพฤศจิกายน
ต้นไปครับ
ต้นไปนะครับ
อ่ะมาถึงพวกเราบ้างตอนนี้ก็เดบิวต์มีชื่อวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว BUS ใช่ไหมคะ
ครับผม Because of You I Shine
ใครจะพูดที่มาที่ไปกันนิดนึงหลายคนรู้สึกแบบโอ้โหมันแฟนคลับได้ยินนี่คือแบบใจฟูเลยอ่ะเออ
อ่ะตัวแทนหน่อยตัวแทน
เอาผมว่าก็จริงๆ ชื่อ Because of You I Shine ก็มาจากว่าเหมือนที่ผ่านมาเหมือน คือการตั้งชื่อวงมันก็ต้องมาจากคอนเซปต์วงอันนี้ก่อนนะฮะแล้วเหมือนคอนเซปต์วงที่พวกเราเคาะกันได้หรือว่าที่พี่ๆทุกคนเห็นเหมือนกันก็คือว่าคำว่า Because of You I Shine เลยก็คือว่ามาจากว่าตอนที่เรา ถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราเจอแฟนคลับ หรือเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเราเจอแฟนคลับเรา perform อะไรเงี้ยเหมือนทุกครั้งที่เราเจอแฟนคลับเมื่อไหร่แล้วแบบพลังหรือรังสีบางอย่างของแฟนคลับเนี่ยส่งมาถึงเรา แล้วแบบว่าทำให้เราแบบว่า
ใช่
perform ได้เปล่งประกายหรือ perform ได้สนุกมากยิ่งขึ้นคือเหมือนมีพลังมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่วันแรกที่เราถ่ายรายการหรือวันแรกที่เราแบบเริ่มมีคนรู้จักเราเนี่ยทุกคนก็พร้อม support มาเหมือนแบบเติบโตพร้อมกับเรา เราก็อยากแบบตอบแทนทุกคนแล้วก็ชื่อนี้มันก็อยากให้ตรงกับคอนเซปต์ของเราก็คือว่า Because of You I Shine ก็คือ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกันแล้วก็ทุกคนก็แบบทำให้พวกเราเปล่งประกายแล้วก็เติบโตไปด้วยกันประมาณนี้ครับ
อันนี้แบบ
ชื่อ
ช่วยกันคิดแบบ brainstorm เลยไหมคะ หรือว่ายังไง หรือว่าแบบใครแบบปิ๊งมาเป็นพิเศษสำหรับชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็น brainstorm กันมากกว่าครับ เป็นการถกกันว่าแบบ เอ้ย อันนี้เหมาะหรือยัง เอ้ย อันนี้ชื่ออย่างนี้เป็นยังไง ตามคอนเซปต์วงครับ
ก็วาทีไปเลย
มันเป็นความคิดที่ทุกคนคิดเห็นตรงกันด้วยครับก็เป็นความรู้สึกของทุกคนที่มีให้กับชื่อนี้ก็ผมว่าเหมือนกันทุกคน
ในส่วนของผลงานเพลงล่ะคะจะเมื่อไหร่อะไรยังไงจะได้เห็นแบบเต็มรูปแบบสำหรับ BUS ของเราเนี่ย
ผลงานเพลง
ผลงานเพลงครับ
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีเราก็จะมีเหมือน debut
Showcase
วันที่หกธันวาครับผมก็
เป็นเปิด stage แรกเลย
ใช่
ครับผมก็เป็นการเปิดตัวพวกเราอย่างเป็นทางการครับ
ติดตามกันได้นะครับ
ติดตามกันได้ครับแล้วก็อยากให้มันดูกันเยอะๆครับ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะวันนั้น
ก็
นอกจาก
ต้องต้องติดตามชมครับ
ผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ก็ไม่รู้
เรามีแผนปล่อย เอ็ม วี ปล่อยเพลง
เพลงอะไรกันหรือยัง
ใช่ไหม
อ่า
ก็ถ้าถ้าเป็นแผนก็สามารถติดตามได้ทาง BUS Official แล้วก็ Sunray Music ได้เลยครับ ก็เราจะมีปล่อยข่าวสารแล้วก็ระเบียบแผนงานว่าจะทำอะไรบ้าง
ละเอียดยิบเลยครับ
ละเอียดยิบย่อยเลยครับ
มากครับ
มี stage วันที่
หก
หกใช่ไหมคะ ระหว่างเนี้ยค่ะ ระหว่างเนี้ยเราไม่มีแผนแบบปล่อยเห็นที่ปล่อยโปสเตอร์ใช่ไหมรูปแต่ละคนไป เรามีอะไรต่ออีกไหมเอ่ย
มีครับเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆแน่นอนครับ
จนถึงวันที่หกเนี่ยนะ
ใช่
ก็ใช้แฟนๆรอติดตาม
ครับ
ค่อยๆมาทีละนิดทีละน้อยนะครับ เป็นน้ำจิ้มก่อนอ่ามีหลายรสชาติ
ออเดิร์ฟ
ตั้งแต่วันที่เราประกาศไปว่าแบบให้แฟนๆส่งชื่อชื่อด้อมมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือเยอะแค่ไหนนะคะมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ชื่อด้อมเหรอฮะ
มากแล้วครับมากแล้วครับตอนนี้ก็คือเรามีชื่อเข้าตาหลายชื่อมากครับแต่ว่าชื่อมากครับ
หลาย หลายชื่อ
แต่ว่าพวกเราก็มี สิบสอง หัวครับ ก็เลยตกตกลงกันไม่ได้สักที
ค่อยๆอยู่ค่อยๆพูดค่อยๆจากันอยู่ค่อยๆหากันอยู่
ค่อยๆหา
จะไปประกาศทีเดียวในวันนั้นเลยมั้ยวันที่หกจะมีแบบเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ไหม
ต้องรอดูครับคือถ้าผมถ้าผมพูดเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ครับมันก็แบบคนแบบเอ้ยรอดูวันนั้น
เผื่อจะมีเซอร์ไพรส์อะไรวันนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ของอร่อยเก็บไว้กินที่หลังครับผม
ชื่อ BUS เนาะเห็นบอกว่าเอ่อมีร้อยชื่อที่ส่งเข้า อันนี้มีถึงร้อยหรือยังที่แฟนๆส่ง
ผมผมว่าเกินครับตอนนี้เท่าที่อ่านมาเกินร้อยแล้วครับ
ไม่เกินพันแล้ว
มันที่เราเล็งๆไว้มันมีกี่พยางค์โอ้โห
หนึ่งสิบเป็นไม่ได้หมดหรือสองหรือสามหรือสี่
หรือห้าหรือหก
แปดเก้าสิบอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน
กี่พยางค์นี้มาก
พอสิบสองคนเนี้ยค่ะ สมมุติว่าแบบเฮ้ยไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเออเราจะเอายังไงดีพี่ที
ยังไงแค่
คุย
คุยกันนะครับผมว่าคุยกันมัน
เอ่อคุยด้วยเหตุผลหาแบบอธิบายว่าทำไมถึงชอบชื่อนี้ทำไมถึงไม่ชอบชื่อนี้จนได้ชื่อที่ลงตัว
ก็คือโหวตรวมมาด้วย
ให้ตรงกับ
ไม่ไม่โหวต
ให้ตรงกับคอนเซ็ปต์
เราเราเราไม่
ถกกัน
convince กันผมคุยกันมากกว่าโหวต
สุดท้ายชื่อที่ใช่ไงก็ใช่ครับ
เอ
เหมือนคนที่ใช่ครับยังไงก็ใช่เหมือนกัน
คิมิโนโตะเลยก่อนเนาะ
จนถึงวันนี้จากแบบเป็น trainee มาตอนนี้เราเป็นเดบิวต์เป็นแบบศิลปินไอดอลเต็มตัวแล้วความรู้สึกมันเนี่ยมันมั่นใจมันอะไรกันขนาดไหนนะคะตอนนี้
ก็มาถึงตอนไหนครับ
ณตอนนี้แหละค่ะ
อ๋อเอาจริงก็เอาจริงผมเอากดไม่ได้เลยหมายถึงว่า คือถ้าไม่มีแฟนๆคอย support เราหรือว่าถ้าเราไม่ไม่รู้ว่าแบบมีคนที่คอยดูเราหรือคอยติดตามผลงานเราอ่ะคือเราก็แบบไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นเป็นถึงตัวเองผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้ว แต่พอพอรู้ว่าแบบเออมีคนคอยติดตามเราคนคอย support เราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าที่เราทำไปเนี่ยมีคนเห็นนะแล้วก็มีคนคอยให้กำลังใจเรา มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็อยากที่จะทำมันมากยิ่งขึ้นครับ
แต่สุดท้ายเราก็รู้ตัวว่าพวกเรายังต้องแบบ
พัฒนาต่อไป
ใช่
คือมั่นใจได้แต่ว่าเราเราจะไม่มั่นหน้า
พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่ายังไงก็อย่างแรกคือเดี๋ยวไปเป็นกำลังใจให้กันในวันที่ หก นี้ก่อนที่จะ debut stage ของเราครั้งแรกเนาะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยที่ยังไม่มีชื่อด้อมเนาะเราไปฟังมันโดนเออ
เพลงแรกจะเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
อ่ะ
เพลงเพลงอะไรดีนะ เป็นเพลงนี่แหละครับเพลงเพลงหนึ่งเหมือนกัน
อ่ะพูดง่ายๆคือไปรอกันวันนั้นแหละ
ใช่ครับ
พี่ก็ไม่คาดคั้นแล้ว
หกธันวาครับผม
ฝากฝากปั่นวิวด้วยครับ
ฝากปั่นวิวด้วยโอเค
รอเลยครับติดตาม
ฝากคำหน่อยฝากคำออกมาต้องสามพยางค์
อ่า
ปิกาจูปิกาจู
ปิกาจู
โอเคอ่ะขอบคุณหนุ่มๆมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับไปครับ
เสิร์ฟก่อนนะจ๊ะผมมาค่ะโพสได้เลย
ใช่ที่ชวนคุณไม่ใช่
อืม
สวัสดีครับคนเยอะนะครับเบียดๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ
เอาจากซ้ายไปขวาไหมจากซ้ายไปขวาไหม
แค่ได้แค่นี้ครับทุกคนทุกคนถอยอ่ะถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
ไม่เห็น